เอายังมีเวลาที่จะพูดถึงข่าวสักหน่อยท่านผู้ชม ล่าสุด ตำรวจ จับกุมนายอนุวัฒน์อายุ ยี่สิบ ปี แฟนใหม่ของน้องครีม น้องครีมเนี่ยขับรถออกจากภูเก็ต และปรากฏว่าหายตัวไป ผู้ใกล้ชิดพยายามจะประกาศตามหาทางโซเชียล แม่เนี่ยเดินทางมาจากหนองคายเพื่อจะตามหาหลังจากรู้ว่ามีการพบศพ ริมถนนเพชรเกษม ท่านผู้ชม
ค่ะ
แถวเพชรบุรี และปรากฏว่าแม่ที่มาจากหนองคายยืนยันว่าเป็นลูก ตั้งแต่รอยสัก และเสื้อผ้าทรัพย์สินต่างๆน้องครีม เสียชีวิตในสภาพที่ถูกทิ้งเอาไว้ประมาณ ห้าหก วันท่านผู้ชม
อยู่ในพงหญ้านะคะ ห่างจากถนนเพชรเกษมไปประมาณ สิบห้า เมตร
ทราบแต่ว่าขับรถมาจากภูเก็ต แล้วหายไป
ค่ะ
มากับชายคนหนึ่ง ตอนแรกตำรวจตั้งข้อสงสัยแฟนเก่า
อืม
ซึ่งเพิ่งจะเลิกรากัน
ค่ะ
นำตัวหรือไปสอบปากคำ แต่ล่าสุดไม่ใช่ฮะ ตำรวจขอหมายศาล จับกลุ่มตัวนานุวัฒน์อายุ ยี่สิบ ปีชาวประจวบคีรีขันธ์ท่านผู้ชม
ข้อหาก็คือลักทรัพย์เวลากลางคืนลอบฝังศพซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตายหรือสาเหตุแห่งการตาย
อืม
นายอนุวัฒน์เนี่ยหลบหนีไปนะคะ แต่ล่าสุดเนี่ยมีรายงานว่าควบคุมตัวได้แล้ว อยู่ในระหว่างการสอบปากคำ
อ่ะ นั่นก็แปลว่าตำรวจควบคุมตัวได้แล้ว ผมเพียงแต่จะบอกว่าข่าวอย่างนี้ มันเกิดขึ้นบ่อยเกินไปไหม กรณีของ น้องแจน ที่พบร่างถูกตัดมือ
ค่ะ
ที่ปทุมธานีใต้ทางด่วนบางพูน
ค่ะ
ยังไม่ทันขาดหาย มีกรณีไปพบร่าง ของน้องครีมคนนี้ ซึ่ง เสียชีวิตแล้ว อยู่ริมถนนห่างจากถนนเพชรเกษมเข้าไปแค่ประมาณสิบห้าเมตร มีรอยลากลง แล้วชีวิตมาประมาณหกวัน อ้าว น่าตระหนกตกใจจริงๆเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อท่านผู้ชมเรื่องเกี่ยวกับกรณีของคุณหนุ่มกะลา ครู่เดียวฮะ